ครับผม
นะครับอ้าวไปต่อที่การแข่งขันแบดมินตันครับ HSBC BWF World Tour Super 500 Toyota Thailand Open 2024 คือตอนนี้เนี่ยประเทศไทยชัดเจนนะครับว่าเป็นหมุดหมายของกีฬาในระดับ World Class แล้ว
ครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งรายการใหญ่นะครับชิงเงินรางวัลรวม 420,000 เหรียญสหรัฐ แข่งขันที่อาคารกีฬานิมิบุตรนะครับที่เห็นอยู่นี้ชายเดี่ยวรอบคัดเลือกรอบแรก กรกฤตเหล่าตระกูล นี่เป็นเยาวชนทีมชาติไทย เจอกับเจสันคุณวานจากฮ่องกงนะครับแล้วก็เป็นเจสันคุณวานจากฮ่องกงเอาชนะไป 2 เกมรวด
ครับ
21-16 และ 21-11 ไปเจอกับอายัชเชตตี้จากอินเดียครับ
ส่วนคู่ผสมในรอบคัดเลือกนะครับรอบแรกม้าครับตนุพัฒน์วิริยางกูลจับคู่กับพัทลินเอี่ยมวารีศรีสกุลนะครับเจอคู่จากฮ่องกงเหมือนกันลุยชุนไวและฟูชิยานครับปรากฏว่าคู่จากฮ่องกงนี้ผลงานดีกว่า
ครับ
ตบเอาชนะเราไปขาดลอย2เกมรวดเลยนะครับ 21-14 21-8 นะครับเข้ารอบคัดเลือกรอบ2ไปเจอกับคู่ไทยอีกครับ คู่มิกรัชพลและก็คู่ปัทธิดาปรากฏว่าเราก็แพ้อีกนะฮะก็เลยทำให้คู่จากฮ่องกงที่เข้าสู่รอบเมนดรอได้สำเร็จนะครับ
ครับ
คนชั้นสูง